เมื่อวานนี้นะครับผมก็ได้ซื้อ หมากฝรั่งมา1กล่องนะเพื่อนๆ แต่นี้ผมจะเคี้ยวเองมันก็คงจะเคี้ยวไม่หมด ผมก็เลยให้น้องงัวมาช่วยเคี้ยวนะครับเพื่อนๆ ผมจะพาเพื่อนๆมาดู น้องงัวเคี้ยวหมากฝรั่งนะครับผมให้ไป1กล่องแล้วนะ ดูนะ เนี่ย น้องงัวชอบนะครับ เคี้ยวไม่หยุดเลย น้องจะเตะไหมเนี่ย <laughs> น้องคงไม่เตะนะ <laughs> อืด ลุกแล้วลุกแล้ว อร่อยไหมทับทิม หมากฝรั่งอะ น้องบอกอะไรของมันวะเนี่ย เอ๊ะ น่ะ ไอตัวนั้นยังเคี้ยวอยู่เลยครับ อร่อยสงสัยคงอร่อย หมากฝรั่งที่ผมให้ไปเคี้ยวไม่หยุดเลย เดี๋ยวดูใกล้ๆ เฮ้ย จะขวิดไปเนี่ย ดู จ้องใหญ่เลยมันจ้องใหญ่เลย อุ้ยอุ้ย อู้อู้อู้ ดื้อ น้องเคี้ยวหมากฝรั่งอ้วนตุ๊กเลยครับ ไปแล้วไปแล้ว